ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีและคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธาน กรรมใดๆก็ตามที่หมู่เหล่าจิตญาณภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหลาย ได้เคย ปั้นแต่งนะ รอย พระบาทรอยพระหัตถ์ก็ตามนะรูปลักษณ์รูปเหมือนขององค์มหาบารมีสิ่งสืบเนื่องจากองค์คุณทั้งหลาย นะใช้ ความคิดความเห็นความหมายทิฏฐิส่วนตนทั้งหลายเป็นประมาณ ในการตกแต่งสิ่งสืบเนื่องจากองค์คุณ จนกลายเป็นการปิดกั้นปิดบัง รอยพระบาทรอยพระหัตถ์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น หรือสิ่งใดก็ตามที่เคย สร้าง สถานที่นะในการครอบทับไว้นะ แห่งรอยพระบาทแห่งนี้นะ ทั้งหมดทั้งสิ้นหรือกรรมใดก็ตามที่เคยมีกับรอยพระบาท ทั้งหลายสิ่งสืบเนื่องในองค์คุณทั้งหลายนะในการหาอยู่หากิน นะการหาผลประโยชน์ก็ตาม นะหรือว่า กระทำ อย่างไม่เหมาะไม่ควรการสัมพันธ์อย่างไม่เหมาะไม่ควรกับรอยพระบาททั้งหลาย นะในการทำให้ ต้องปนเปื้อนก็ตามนะทำให้ถูกปิดกั้นปิดบังทั้งหลายก็ตามนะหรือว่า อธิษฐานขออ้อนวอนขอใน ลาภทั้งหลายใน โชคทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของ ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 โส